แน่นอนครับจะมีการปรับครม.อีกหรือไม่อันนี้ไม่ทราบเนาะแต่ที่แน่ๆเนี่ยชื่อของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยถูกปรากฏขึ้นมาใน list นะครับจริงๆต้องบอกว่าคณะรัฐมนตรีของคุณเศรษฐาทวีสินเนี่ยโควต้ารัฐมนตรียังเหลืออยู่นะครับเดิมก่อนหน้านี้เนี่ย น่าจะเป็นคุณไผ่ นะครับที่มีรายชื่ออยู่ของพรรคพลังประชารัฐเนี่ยพี่ไผ่ไผ่ลิกนะแต่ว่า ก็ยังไม่เห็นนะครับแล้วก็จะมีคุณพิชิตชื่นบานนะครับซึ่งก็อยู่ในโควต้ารัฐมนตรีนี่แหละแต่ว่าขอสละออกไปนะครับ ทีนี้ก็ต้องมาจับตาดูนะครับว่าจะมีการปรับครม.หรือไม่แล้วคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยในฐานะหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเนี่ยจะเข้ามาดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีตรงส่วนไหนบ้างหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆเนี่ยสามารถเป็นได้อยู่แล้วเพราะว่า เป็นหัวหน้าพรรคเธอ กับอีกส่วนหนึ่งที่ต้องน่าจับตานะครับนั่นก็คือเรื่องของคุณทักษิณชินวัตรครับเพราะว่าหลังจากที่กฎของกรมราชทัณฑ์เนี่ยให้ออกมาคุมขังนอกเรือนจำได้ก็ต้องจับตาดู move ใหญ่สำคัญนะครับของคุณทักษิณว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปในฐานะของการเมือง และเมื่อพ้นโทษเสร็จแล้วนะครับแน่นอนครับว่าบทบาทของคุณทักษิณของ พรรคเพื่อไทยและคุณทักษิณจะเป็นในลักษณะแบบไหน ก็ต้องจับตาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ